ทัวร์ไม่เคยมาลงอะนะไม่เคยมีทัวร์ลงสักที กูยังไม่เคยเจอเลยทัวร์ลงเป็นยังไงไม่มีใครกล้ามาลงอะนะ ใครจะกล้าล่ะมาสิ มาลงหน่อยทัวร์ประเทศไหนทัวร์จีนหรือเปล่าเอามาลงหน่อยเดี๋ยวกูจะได้เตรียมกะปิน้ำปลากุนเชียงน้ำพริกไว้รอแล้วช่วยกรุณาซื้อของด้วยนะ เอาถ้าทัวร์ลงรายได้มันเกิดไง ดีเลยกูชอบเลยลงมาลงมาให้ถูกที่ถูกทางนะ เดี๋ยวกูเตรียมของไว้ขายจะลงเมื่อไหร่บอกด้วยนะ ใช่หรือเปล่า จะลงเมื่อไหร่บอกวันวันที่ด้วยจะได้เตรียมของขายถูก โมหะเท่ากับหลงตัวตนเป็นอาจารย์กูไม่หลงหรอก ไม่จำเป็นต้องเรียกอาจารย์ก็ได้คนหลายคนเรียกกูว่ามึงก็มี ทำไมจะต้องไปอย่ามาพิมพ์ซ้ำนะถ้ามึงพิมพ์ซ้ำเดี๋ยวกูจะเอากระโถนตีกระบาล ถ้าจะพิมพ์ซ้ำแบบนี้จะมาปั่นป่วนแบบนี้มึงออกไปถ้าไม่มีเหตุไม่มีผล ถ้าจะคุยคุยดีๆ ไม่งั้นกูจะบล็อกมึงนะนี่กูเตือนนะอย่ามาพิมพ์ซ้ำถ้าพิมพ์พิมพ์ทีเดียว อุตส่าห์ให้อยู่แล้วยังจะมาปั่นป่วนวุ่นวายถ้ามึงวุ่นวายไม่เลิกเดี๋ยวกูจะบล็อกมึง กูให้มึงพิมพ์แต่ไม่ได้ให้มึงพิมพ์ซ้ำ ไม่เข้าใจเหรอบอกว่าอย่าพิมพ์ซ้ำ คนเราเกิดมาเพื่อใช้เวรใช้กรรมจริงหรือเปล่าครับมันไม่ใช่การใช้เวรใช้กรรมคนเราเกิดตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเรายังมีเหตุปัจจัยในการเกิดมันย่อมเกิดแต่ถ้าเราสามารถดับเหตุปัจจัยในการเกิดได้ย่อมไม่เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าชดใช้กรรมแต่เราเดินตามเหตุและผลและรับผลจากการกระทำ เราไม่สร้างเหตุมันก็ไม่ต้องรับผลไง เพราะฉะนั้นจะพูดว่าเกิดมาเพื่อรับกรรมไม่ได้เพราะเราสามารถที่จะไม่สร้างกรรมที่มันเป็นกรรมที่ต้องส่งผลในอนาคตข้างหน้าก็ได้ อย่างเงี้ย กราบกราบพระพุทธรูปได้บุญไหมครับมันต้องดูเจตนาเรากราบเพื่ออะไรล่ะเจตนาเราอะกราบเพื่ออะไรจุดประสงค์ในการกราบ วัดที่เจตนา ตบยุงบาปไหมบาปจ้า มีเจตนาฆ่าไง เกิดมาแล้วพิการคือกรรมไหมครับแน่นอนกายนี้คือกรรมเก่า ถ้าเราเกิดมาพิการแต่กำเนิดแสดงว่าเรามีกรรมเก่าในอดีตชาติอาจจะเคยเบียดเบียนสัตว์เดรัจฉานสัตว์มาให้ได้ยาก เกิดมาในชาตินี้ก็เลยต้องพิกลพิการเพราะเหตุปัจจัยของกรรมในอดีตชาติมันคือกรรมที่ส่งผลในปัจจุบัน สมัยพุทธกาลบิณฑบาตตอนกลางคืนจริงไหมครับใช่ก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้าที่จะบัญญัติห้ามมีการบิณฑบาตตอนกลางคืนคือบิณฑบาตตอนไหนก็ได้พูดง่ายๆ แต่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วไม่อนุญาตไม่อนุญาตให้บิณฑบาตกลางคืนแล้ว ที่บ้านมีเจดีย์ใส่อัฐิของคนที่ตายไปแล้วแต่มีคนเขามาว่าไม่ควรตั้งที่บ้านให้เอาไปวัดตั้งได้แล้วแต่เราอ่ะไม่สะดวกไว้ที่วัดก็ไม่ต้องเอาไปไว้เอาไว้ที่บ้านหรือไม่สะดวกไว้ที่บ้านก็เอาไปลอยน้ำไปลอยอังคารอะไรก็ว่ากันไปได้หมด มรณานุสติคืออะไรมรณานุสติคือการพิจารณารอคอยการตาย คำถาม ตอนแรกๆยังตัดความคิดทันแต่พอเลิกหลังๆเริ่มเหนื่อยแล้วตัดอารมณ์ไม่ทันแล้วแก้ยังไงดี เพราะอะไรล่ะ เหตุเหตุมันเกิดจากอะไรลองกลับไปนั่งใหม่ดิกลับไปดูใหม่ดิว่าทำไมถึงตัดอารมณ์ไม่ทันแล้วตอนแรกตัดทันเพราะอะไรแล้วตอนหลังตัดไม่ทันเพราะอะไรกลับไปหาเหตุดิ สวรรค์นรกมีจริงไหมมีจริงจ้า อยากรู้เรื่องลูกนามว่า เขาบอกว่าเอาเจดีย์ ไว้ที่บ้านทำมาหากินไม่เจริญไม่จริงอะนะ ชีวิตนี้ไม่เคยเจอเพื่อนร่วมงานเป็นกัลยาณมิตรเลยค่ะโดนเอาเปรียบตลอดควรทำอย่างไรดีคะ ก็ทำใจ วางอุเบกขา ฝึกสมาธิไปเดี๋ยวไอ้เหตุปัจจัยดีๆมันจะเข้ามาเองเดี๋ยวกัลยาณมิตรมันจะเข้ามาเอง หรือไอ้ที่เป็นศัตรูอยู่นะมันจะกลายเป็นมิตรก็ได้ เราทำตัวเราไม่ต้องไปแก้ที่คนอื่นแก้ที่ตัวเรา อย่าพิมพ์ซ้ำนะอย่าพิมพ์ซ้ำ พิมพ์ทีเดียวพอ คนที่กำลังจะบวชเขาว่าเนื้อจะหอมจริงไหมครับไม่มีอะนะแม่ย่านารถมีจริงไหมไม่จริงจ้า หิ้งพระจำเป็นต้องถวายข้าวกับน้ำตาลตลอดไหมครับไม่จำเป็นจ้า ตอนกรวดน้ำต้องอุทิศยังไงไม่ต้องอุทิศยังไงอะนะไม่ต้องกรวดก็ได้ อาจารย์พูดอะไรก็เห็นด้วยแบบนี้เรียกว่าหลงหรือเปล่าคะ ไม่ดิ คำว่าเห็นด้วยคือเราพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นไงจึงเห็นด้วย เพราะนั้นการเห็นด้วยไม่ได้ผิดอะไร อย่าพิมพ์ซ้ำไอ้แจ็คกูพูดหลายทีแล้วนะ ถ้ายังพิมพ์อีกเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงแล้ว พูดไม่ฟัง มันเป็นโรคอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ มึงใช้หำฟังเหรอไม่ได้ใช้หูเหรอ ฮะ พระพุทธเจ้าบอกว่ามีพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าบังเกิดขึ้นจริงไหมครับจริงจ้าพระเมตเตยะไงจะเกิดขึ้นต่อไป เราควรเก็บอัฐิของปู่ย่าตายายไว้ที่บ้านไหมคะได้หมดอะเก็บไว้ที่ไหนก็ได้แล้วแต่เราเลย ทำไมพระห้ามใส่กางเกงในครับก็ฆราวาสเขาใส่กันไงพระก็ไม่ควรใส่อะนะ เวลานั่งสมาธิเหมือนดิ่งลงเห็นควรทำอย่างไรครับ ดิ่งลงคือดิ่งยังไง ไม่ทราบเหมือนกันครับพอนั่งสักสิบนาทีจะเริ่มตามความคิดไม่ทัน ผ่านไปนานจึงรู้ตัวอ๋อมันเสื่อมมาสิ มันเพลินไงหน้าที่เราคือฝึกให้มันมีสติ พ่อเชือดไก่ตอนท้องผมเกิดมาเลยพิการครับไม่เกี่ยวจ้า ไม่เกี่ยวกับพ่อเกี่ยวกับตัวเราเองเราทำกรรมของเรามาเราจะเกิดพิการไม่ใช่ว่าพ่อเชือดไก่แล้วจะพิการอย่างนี้คนที่มันเกิดในโรงฆ่าสัตว์อ่ะที่มันทำอาชีพ เชือดไก่เชือดหมูอ่ะป่านนี้ลูกมันออกมามันก็ต้องพิการกันหมดสิก็ไม่เห็นพิการล่ะลูกเจ้าสัวไม่เห็นมีใครออกมาพิการล่ะ เราจะมาบอกว่าคนทำฆ่าสัตว์ตอนท้องเท่ากับว่าจะต้องพิการไม่ใช่นะ เราอย่าเข้าไปประมาณในกรรมแบบนั้นมันไม่ใช่ฐานะ ปวดขาบ่อยๆแสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรกำลังเกาะขาใช่ไหมครับ ไม่ใช่อ่ะนะ ผิดศีลข้อสามหากินไม่ขึ้นจริงไม่จริง โอ้โหอาจารย์เห็นบางคนรวยๆนี่มีเมียไม่รู้กี่คน นอกใจเมียหลวงไปเอาเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้านทะเลาะกันตบตีกัน ไม่เห็นมันจะเป็นหาแล้วมันก็ยังรวยเหมือนเดิม ไม่เกี่ยวนะ คิดยังไงกับคนอ้างว่ามีครูบาอาจารย์แต่ยังพูดจาแบบไม่คิดด่าคนไปทั่วญาติผมเองก็ไม่คิดอะไร ก็ปล่อยเขาไปมาเรื่องของเขาทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับผลจากการกระทำนั้น อืมสาธุ ปัจจุบันมีพระปัจเจกไหมไม่มีจ้าพระปัจเจกต้องมีในยุคที่ไม่มีพระพุทธเจ้า พระใส่รองเท้าแตะได้ไหมบางคนใส่บางคนไม่ใส่ได้ สติสัมโพชฌงค์เป็นแบบไหนครับ ก็เป็นสตินี่แหละระลึกได้ไง สติสัมโพชฌงค์ก็คือสติปัฏฐานสี่นี่แหละตัวเดียวกัน เราจำไว้นะโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด สัมมาประธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า ทั้งหมดนี้คืออริยมรรคมีองค์แปด อ่า พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมีไหมไม่มีอะนะ เวลานั่งสมาธิ เห็นสายฝนวิ่งเข้ามาเป็นเพราะอะไรปรุงแต่ง จิตดับจิตได้ไหม ไม่ได้อะนะมันจะดับยังไง จิตดับจิตจิตมันดับของมันเองอยู่แล้วไม่มีอะไรเป็นไม่มันไม่มีจิตตัวหนึ่งไปดับอีกตัวหนึ่งมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เพราะจิตมันเกิดดับของมันเองตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราเสื่อมแล้วคือต้องฝึกโดยการหัดทำไปเรื่อยๆอย่างนี้เข้าใจถูกไหมครับ ใช่ถูกต้อง วันนี้วันไหว้เราไม่ได้ไหว้ตรุษจีนจะเป็นไรไหมไม่เป็นไรจ้า ร่างทรงองค์เจ้ามีจริงไหมไม่จริงอ่ะ คิดอย่างไรกับพระที่เช่าห้องอยู่แล้วขับรถยนต์ไม่ได้จ้าไม่ถูกต้องตามธรรมตามวินัย ถ้าเวลาเป็นเอกภาพมีสิ่งใดทดแทนเวลาได้บ้างไม่รู้อะนะ บวชพระสิบห้าวันคุยกับแฟนผิดไหมผิดจ้า ทำบุญกับสุนัขกับคนอะไรดีกว่ากันก็ดีทั้งคู่ไม่มีอะไรดีกว่า ถ้าเราถามเรื่องดีนะดีหมดเป็นบุญทั้งคู่ แต่ได้มากได้น้อยอีกเรื่องหนึ่ง การมีเพศสัมพันธ์บรรพจะบาปไหมไม่บาปจ้ะ สามีภรรยาตน ทางสายกลางคืออะไร อริยมรรคมีองค์แปดคือทางสายกลาง ทำไมต้องเอาของมาเซ่นไหว้ ก็ไม่ต้องไหว้ไงไหว้ทำไมล่ะ ทำบุญแทนคนอื่นได้ไหม ทำบุญแทนหมายความว่าไงเช่นเขารู้ไหมล่ะหรือเขาไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็ไม่ได้นะ แล้วถ้าเสื่อมแล้วแก้โดยการฝึกนั่งไปเรื่อยเข้าใจถูกไหมใช่ สังฆราชียังไม่ถือว่าเป็นอนันตริยกรรมใช่ไหมคะใช่ ยังไม่ถือว่าเป็นสังฆอนันตริยกรรม ปีชงต้องแก้ชงไหมไม่ต้องจ้ะ ศาสนาพุทธช่วยเรื่องฮวงจุ้ยและไสยศาสตร์ของใบหน้าไหมครับไม่มีจ้ะ พระขับรถและใบ้หวยอาบัติไม่อาบัติจ้ะ พระใบ้หวยนะทำไม่ได้นะผิดศีล เรียกวิญญาณกลับบ้านต้องเรียกชื่อตลอดทางกลับมาจริงไหมไม่จริงจ้ะ เจริญวิปัสสนาฝึกอย่างไรครับ เจริญวิปัสสนาก็ฝึกโดยการพิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่มีการดับไปมีการเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดา พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ย โดยอาศัยความสงบจากสมาธิที่ทำมาก่อนหน้านี้ ไหว้เจ้าที่ไหว้จุดตีแล้วจริงๆแล้วเขาไหว้ ได้รับไหมไม่ได้อะนะ ปลงอาบัติหลุดไหมครับหมายถึงพระใช่ไหมปลงอาบัติมีเฉพาะพระนะไม่เกี่ยวกับฆราวาส ปลงอาบัติหลุดไหมปลงอาบัติเป็นการประจานตนเองเพื่อให้รู้ว่าทำผิดอะไรแล้วไม่และจะได้สำรวมระวังในการไม่ทำสิ่งนั้นอีก ศาสนาพุทธตั้งอยู่กี่ปีไม่รู้อะนะ ไม่ได้ทำอะไรให้ใคร แต่มีคนอื่นมาทำให้ตายคือกรรมเก่าใช่ไหมครับ ใช่มันมาเหตุปัจจัยมันมาร่วมกัน สนับสนุนแบ่งปันนะครับท่านศีลข้อใหญ่สุดคือความรักไม่ใช่อะนะ ไม่ใช่ผิด ความรักเป็นทุกข์ศีลนำไปสู่ความพ้นทุกข์ดังนั้นความรักไม่เกี่ยวกับศีล พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ หนูอยู่รีสอร์ทพระมาเรียกโยมใส่บาตรแบบนี้พระมีสิทธิ์เรียกเราไม่มีสิทธิ์จ้าพระมีหน้าที่แค่ยืน ยืนรอเขาจะส่งหรือไม่เขาจะใส่หรือไม่ใส่ ยืนอยู่แป๊บหนึ่งถ้าไม่ใส่ให้เดินหลีกไปไปขอที่อื่น ห่มขาวเป็นอะไรครับ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรหมายความว่าอะไรไม่เข้าใจคำว่าเป็นอะไร ห่มขาวต้องเป็นอะไรอ่ะ ปลงอาบัติหลุดไหมครับอ๋อเรื่องแฟนน่ะเหรอ ไม่ดิการคุยกันเนี่ยเรียกว่าอนิยตะ จนกว่าจะมีคนโจทย์ มันถึงจะผิด แต่ที่บอกว่าผิดเนี่ยหมายความว่าอะไรมันไม่สำรวมมันไม่ควรจะคุยกัน แค่นั้นเอง แค่สิบห้าวันเองมันจะเป็นอะไรไม่ต้องคุยกันก็ได้มั้งถ้าคุยกันแล้วคุยให้น้อยคุยให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่มานั่งคุยเล่นกันคุยเฉพาะว่าเออเดี๋ยวจะไปหาเจ้าของไปถวายอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ไปนั่งคุยกันเพลิดเพลินไปตามอารมณ์แบบนี้มันใช้ไม่ได้ ตายแล้วไปไหนดับสูญไปเลยหรือเปล่าไม่ใช่จ้าตายแล้วไปเกิด พระใส่รองเท้าบิณฑบาตได้ไหมสงสารพื้นร้อน ก็ได้ แต่เวลาเข้าไปในละแวกบ้านต้องถอดนะ ถวายน้ำเจ้าที่และน้ำ ไม่ขึ้นไปหรอแสดงว่าท่านไม่ได้รับใช่ไหมครับ ไม่เกี่ยวอะนะ ไม่มีอะถวายอะไรไปมันก็ไม่ได้มีใครรับเพราะนั้นแหละ มีแอนตูนอาจารย์เตือนครั้งสุดท้ายนะเมื่อวานอาจารย์เตือนไปทีนึงแล้วนะ ถ้ายังไม่เลิกคำถามพวกนี้ อีกหน่อยตอบถามอะไรมาถ้าอยากรู้จริงๆอาจารย์จะไม่ตอบอะไรเราเลยนะ เจตนาเรามันไม่ได้ถามเพื่อการอยากรู้แล้ว มันเริ่มเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไปเรื่อยๆดูเจตนาตัวเองดีๆนี่อาจารย์เตือนแล้วนะ อย่าคิดว่าอาจารย์ไม่รู้เจตนาเรานะว่าเราถามเพื่ออะไร นี่เตือนครั้งสุดท้ายนะ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่ให้ผู้หญิงบวชเป็นพระอนุญาตจ้าไม่ใช่ไม่อนุญาตอนุญาต ไม่งั้นจะมีภิกษุณีได้ยังไงถ้าไม่อนุญาต พระตีสุนัขทำไมไม่ติดคุกไม่รู้ไปถามเขาเองนู่นไม่เกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์ไม่รู้อะนะ พระเล่นบั้งไฟได้ไหมคะเล่นบั้งไฟคืออะไรอะเล่นยังไงไม่เข้าใจ กดแชร์ได้ไหมได้จ้า ช่วยขยายความเรื่องทำบุญกับหมาและคนเมื่อกี้ว่าอันไหนได้มากทำบุญกับคนย่อมได้มากกว่าสิ ทำบุญกับคนย่อมได้มากกว่าทำบุญกับสัตว์เดรัจฉาน เพราะมนุษย์อยู่ในภูมิที่สูงกว่า ธูปให้หวยถ้าซื้อตามเลขจะถูกไหมโอ้มันจะถูกหาอะไร ลูกผู้หญิงหน้าเหมือนแม่อาภัพไม่จริงใช่ไหมไม่จริงจ้า มีคนบอกว่านั่งสมาธิเราบังคับฝันได้พอตื่นมาแล้วเหนื่อยมาก มันนี่คือได้ฌานไหม ไม่เกี่ยว บุญบาปทำแล้วได้ตอนไหนก็ทำได้ตอนนี้อ่ะ ปวารณาตนให้เป็นผู้คุมนรกได้ไหมครับ ไม่ได้นะมันไม่ได้มันไม่ได้ได้ด้วยการปวารณานะ มันได้ด้วยเหตุปัจจัย คนตายแล้ววิญญาณมีจริงไหมคะที่เข้ามาสิงอ๋อนะอันนั้นไม่มีอะนะ ไหว้เจ้าที่ไม่จำเป็นจ้ะ อยากใส่บาตรแต่ไม่มีเวลาช่วงเช้าเลยทำจิตให้สงบได้บุญเท่ากันไหมโอ้ยได้มากกว่าเยอะ พระจัดงานวันเกิดแบบใหญ่โตได้ไหมครับไม่ได้จ้า งานวันเกิดคืองานอะไรอ่ะไป happy birthday กันไปยินดีในการเกิดของเขาอย่างนี้เหรอพระพุทธเจ้าไม่ให้ยินดีในการเกิด ดังนั้นการจัดงานวันเกิดเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องเลยที่ควรจะไปจัด เพราะพระมีหน้าที่ไปดับเหตุในการเกิดไม่ใช่ไปยินดีในการเกิดเพราะการเกิดนี้มันเป็นทุกข์ ชวนเพื่อนบริจาคร่างกายได้บุญไหมได้ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าผีว่าอมนุษย์ ภพภูมิมีจริงไหมมี เลี้ยงนกแก้วขายบาปไหมมันก็มีส่วนของอกุศลน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับการขายมันเกี่ยวกับการ เขาเรียกอะไรเกี่ยวกับการกักขังอะไรอย่างเงี้ย ศาสนาพุทธแฟนศาสนาคริสต์ถือว่าศีลเสมอกันไหม ไม่มันไม่เกี่ยวกับศาสนามันเกี่ยวกับการปฏิบัติการกระทำอ่ะมันเหมือนกันไหมล่ะ มันไปในทางเดียวกันไหมล่ะ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ที่ลงมาเกิด คือโลกดับศูนย์หนึ่งรอบจะมีพุทธเจ้าหนึ่งองค์ในรอบนั้นใช่ไหมครับไม่ใช่จ้ะ พ่อแม่คือพระอรหันต์ในบ้านจริงไหมครับไม่จริงจ้ะพ่อแม่พระพุทธเจ้าทรงเปรียบไว้เปรียบเหมือนพรหม ไม่ใช่เปรียบไว้เหมือนพระอรหันต์ เปรียบเหมือนพรหมพรหมคืออะไรพรหมวิหารสี่ คืออะไรพ่อคนเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยมีคุณธรรมที่เรียกว่า พรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แต่นั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่เคยตรัสว่าพ่อแม่เปรียบเหมือนพระอรหันต์ในบ้านพระพุทธเจ้าทรงเปรียบพ่อแม่เหมือนพรหม ให้เข้าใจกันใหม่นะทุกวันนี้ก็เข้าใจกันมั่วซั่วไปหมด ไม่รู้ไปเอามาจากไหนกันว่าพ่อแม่เหมือนพระอรหันต์แล้วเถียงด้วยนะประเด็นอะเถียงเก่งด้วยนะ ผู้ใหญ่บางคนที่ดื่มเบียร์แล้วบอกว่าเพื่อเพิ่มความดันเพื่อสุขภาพแบบนี้บาปไหมครับ ก็ถ้าเขาทำเพื่อสุขภาพจริงๆก็ไม่ได้บาปอะไร แต่มันต้องไม่เกิดมันคือไม่ต้องไม่กินเกิน limit เกินปริมาณไง ถ้ากินเพื่อการรักษาได้จริงนะหมอรับรองอะไรอย่างเงี้ย ทำบุญร้อยครั้ง แต่พระอรหันต์ไม่เท่าหนึ่งถวายพระพุทธเจ้าเป็นข้อมูลจริงไหมครับข้อมูลจริงจ้ะ มันไล่ลำดับไปมีตั้งหลายลำดับอ่ะ ปล่อยปลาหน้าเขียงได้บุญน้อยกว่ารักษาศีลใช่ไหมใช่จ้ะ เผากงเต็กดีไหมเผาทำไมล่ะ อยู่กรรมของพระคือการทำโทษตัวเองใช่ไหมครับใช่ นั่งสมาธินานๆแล้วรู้สึกไม่อยากได้แม้แต่เงินทองเป็นไงครับก็ดีแล้วนี่ ก็ไม่เป็นไงก็นั่งต่อไป นั่งจนจนกว่าจะรู้ไม่อยากได้กิเลสตัณหา ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้เงินทองไม่อยากได้เงินทองแต่ยังอยากได้อย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยมันต้องไม่อยาก อีกหลายๆอย่าง ถ้าพาฆราวาสไปเที่ยวบาปไหมพาไปยังไงอ่ะมันต้องดูมันต้องดูรายละเอียดไงว่าเขาพาไปยังไงล่ะพาไปแบบไหนล่ะ ไปกับใครไปกี่คนล่ะไปยังไงไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าสอนให้กราบพุทธรูปไหมก็ไม่ได้สอนนะ ปิดทองลูกนิมิตได้บุญอานิสงส์ยังไงบ้างครับ ไอตัวปิดลูกนิมิตก็ไม่ได้ได้อะไร แต่ถ้าเราไปทำบุญที่วัดก็ได้ก็เป็นการให้ทาน อาชีพขายปลาเผาต้องทุบปลาทุกวันบาปไหมครับบาปจ้า ที่เห็นรายการต่างๆเห็นพญานาคท่านเห็นจริงไหมครับปรุงแต่งจ้า พระโสดาบันละกิเลสอะไรได้บ้างครับ สังโยชน์สามสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส